ครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันพุธที่ 4 มิถุนายนเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันก่อนใน time frame week นะครับ time frame week นะครับ ล่าสุดได้มีการยกตัวขึ้นชนต้านนะครับทำ high เห็นไหมผ่านไส้นี้ แล้วก็ไปชนต้าน day อีกต้านหนึ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ต้าน day ที่ชนไว้นะอันนี้คือต้าน day ที่สร้างใหม่ในวันนี้ นะครับ ได้มีการทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้าน ซึ่งก็เป็นต้าน day ที่อยู่แถวๆนี้เนาะในโซนเนี้ย จากนั้นตอนนี้ week มีการดึงไส้กลับไปอยู่ต่ำกว่าต้าน ทีนี้เราต้องดูว่า week จะมีการดันไปชนต้านอีกรอบไหม ถ้าดันชนต้านอีกรอบนึงมีสิทธิ์ที่จะยกตัวขึ้นทำ high ไส้อีกรอบนึง แล้วทะลุไส้ตัวเองก็ได้ อันนี้คือสิ่งที่มันมีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้น หรืออาจจะแค่ยกตัว เฉยๆแล้วก็มีการดึงไส้กลับค่อยๆยกกดตัวลงมา แล้วมาทำไส้ทดแทนของ week ที่ยังไม่ได้สร้างไว้ อันนี้คือสิ่งที่มันก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นเหมือนกันสำหรับ week เพราะฉะนั้นเรายังบอกไม่ได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่เราก็ต้องดู มันอาจจะไม่ดึงไส้กลับภายในวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้ แต่มันอาจจะดึงไส้กลับภายในวันศุกร์ถูกไหมครับ แต่บางครั้งเดี๋ยวนี้บางครั้งมันดึงไส้กลับก่อนที่มันจะถึงวันศุกร์คือปิด position ก่อนด้วยซ้ำเพราะว่าบางทีมันปิด position ก่อนที่มันจะจบวันศุกร์แล้ววันศุกร์ก็ดันต่อก็ได้เนาะทีนี้ก็ต้องมาดูว่ามันจะมีการดึงไส้กลับมาทำไส้ทดแทนหรือไม่สำหรับ week นะ ส่วนใน time frame day time frame day หลังจากที่ได้มีการชนต้านสำเร็จมา 2 ต้าน 1 ต้าน 2 ต้านเห็นไหมครับ แล้วเปิดแท่งใหม่มาได้มีการยกตัวขึ้นทำไส้ แต่ไม่ถึงต้าน เมื่อวานใช่ไหมแล้วก็กดตัวลงอย่างต่อเนื่อง มาเคลียร์ volume ฝั่ง buy ถึงไส้นี้เห็นไหมเกือบถึงไส้นี้ แล้วก็มีการดึงไส้กลับทำ low ไว้ที่ 3333 แล้วก็ดึงไส้กลับไปปิดแท่งเทียนที่ 3353 ก่อนที่วันนี้ จะเปิดแท่งใหม่มาตอนได้มีการยกตัวขึ้นทำไส้แล้ว แล้วกดตัวลงเป็นแท่งแดงอยู่ตอนนี้ ทีนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับสำหรับ day time frame day เนี่ยไม่ได้มีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell แล้ว ไม่สำเร็จก็จริง เพราะมีไส้ของแท่งก่อนหน้ามาขวาง แต่จากที่เราได้เห็นแล้วมันมีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell และ time frame day ทีนี้มันจะสร้างสมบูรณ์เมื่อไหร่ล่ะ อย่างน้อยสุดความสมบูรณ์ของการกลับตัวเนี้ยถ้าจะสมบูรณ์ก็ต้องกดตัวลงมาชน 3,300 เป็นอย่างต่ำ ถ้าจะให้ดีกว่านั้นก็ควรที่จะชนแนวรับของตัวเอง อันนี้คือสมบูรณ์ ถูกไหมครับ เพราะว่ามันอาจจะแค่เป็นการกดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy แล้วแท่งเนี้ยเดี๋ยวอาจจะกดตัวลงมาทำไส้แล้วก็ยกตัวขึ้นไปชนต้านแล้วก็เบรกก็ได้ เห็นไหมครับ เมื่อไหร่ที่ price action กลับตัวยังไม่สมบูรณ์เราจะไม่ถือว่ามันคือ price action กลับตัวที่ดี แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะเล่นไม่ได้ เพราะอะไรครับเราก็ดูใน time frame เล็กอีกทีนึงถูกไหมครับ อย่างเมื่อวานใน time frame H4 ก็มีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell ที่สำเร็จสมบูรณ์แล้วเหมือนกัน เห็นไหมตอน price action กลับตัวฝั่ง sell สร้างสำเร็จสมบูรณ์ปุ๊บยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านเราก็ sell ในเมื่อ day มันยังทำอะไรไม่ได้ มันยังไม่ชัดเจน เราก็ไปเล่นใน H4 ได้ แต่ถ้าสมมุติว่า day อ่ะเมื่อวานอ่ะกดตัวลงมาชนรับนี้แล้วปิดต่ำกว่ารับนี้ได้ เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นทำ high ไส้ผม sell ได้ทุกไม้ เพราะว่ามันชัดเจนว่ามันชนรับเดี๋ยวมันก็ต้องการที่จะลงต่อ เห็นไหมครับ แต่แค่พอ day มันไม่ทำอย่างนั้น เราก็ต้องไปดูใน H4 ถูกไหมครับใน H4 ใน time frame ที่เล็กลงว่ามันสร้างจุดกลับตัวหรือยังใน H1 สร้างจุดกลับตัวหรือยัง เราเล่นในระยะที่ของแต่ละ time frame อย่าง H1 มันสามารถสร้างจุดกลับตัวแล้ววิ่งได้ประมาณ 1,000-2,000 จุด เราก็หาจุดกลับตัวใน H1 เล่นไปเลย 1,000-2,000 จุด แล้วพอมันกดตัวลงแบบจะไม่ไหวแล้วเหมือนจะสร้างจุดกลับตัวฝั่ง buy แล้วเราก็แค่ปิด ถูกไหมครับ อย่าง H4 วิ่งได้ 5,000 ถึง 10,000 จุด พอ H4 สร้างจุดกลับตัวเสร็จปุ๊บยกตัวขึ้นเคลียร์ไม่ถึงต้านเราก็ sell แล้วพอมันกดตัวลงประมาณสัก 5-6,000 จุดแล้วเริ่มที่จะไม่กดตัวต่อแล้วเริ่มที่จะสร้างจุดกลับตัวแล้วหรือว่าพอมันสร้างจุดกลับตัวสมบูรณ์ปุ๊บของฝั่ง buy ใช่ไหมเราก็แค่ปิดไม้ sell เราปิดทิ้ง ถูกไหมครับ อันนี้คือวิธีการเล่นที่ถูกต้อง เก็บกำไรที่ถูกต้อง หรือถ้าคนไม่ไหวก็แค่รอให้มันมีการยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านใช่ไหมครับ ยกตัวขึ้นไม่ถึงต้าน sell กดตัวลง แล้วมันกดตัวลงเสร็จปุ๊บมันไม่ยอมชนรับรู้แล้วว่ามันอาจจะไม่ชนรับอาจจะดึงไส้กลับเราก็ปิด ทีนี้พอเราปิดเสร็จปุ๊บมันกดตัวลงต่อชนรับปุ๊บพอชนรับสำเร็จเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นไม่ถึงต้านอีกเราก็เปิดอีก เห็นไหมนี่คือวิธีการเล่นของการเล่นเรื่อยๆนี่คือการ scalping นะ แต่ scalping มันก็มีระยะสั้นกลางยาวเหมือนกัน บางคน scalping แบบ 500 จุด บางคน scalping แบบแค่100จุดปิด100จุดปิดแต่เล่นได้ทั้งวัน แต่บางคน scalping ทีละพันจุด แค่หาจังหวะที่มันแม่นๆ แต่การ scalping พันจุด time frame ที่ต้องใช้ขั้นต่ำคือต้องเป็น time frame H1 ถึง H4 แต่ถ้าเกิด scalping หลักร้อยจุด ควรที่จะเล่นใน M15 เล่นได้ เห็นไหมครับ นี่คือวิธีการเล่นที่ถูกต้องแล้วปลอดภัยกว่า เนาะในเมื่อ time frame day เห็นไหมถ้ามันยังไม่ได้สร้าง position กลับตัวที่สมบูรณ์เราไม่เป็นไร เราไม่เล่นใน time frame day แต่แค่เรารู้ว่าตอนนี้ time frame day สร้าง position กลับตัวฝั่ง sell แล้ว ยกตัวขึ้นใน time frame day เนี่ยไม่ถึงต้านเรา sell ได้ถูกไหมครับ sell ได้ เพราะว่ามันยกตัวขึ้นทำไส้เดี๋ยวมันก็อาจจะลงต่อ อย่างน้อยสุดต่อให้มันลงต่อมาไม่ชนรับ มันก็มีสิทธิ์ที่จะลงต่อเพื่อมาทดสอบอะไรครับไส้อาจจะลงต่อเพื่อมาเด้งที่ไส้นี้ เพราะไส้นี้ใช้แล้วนะครับ เราจะไม่ใช้ไส้นี้ซ้ำอาจจะกดตัวลงมามาเด้งที่ไส้นี้ อาจจะมาเด้งที่ไส้นี้เห็นไหมเราหาไส้จากแท่งก่อนหน้า หรืออาจจะแค่กดตัวลงมาบางทีไม่มีไส้ใน time frame day แต่มันจะมีไส้ใน time frame ที่เล็กลง อาจจะกดตัวลงมาแล้วมันเด้งไส้ H4 แถวๆนี้ แต่เราไม่เห็นใน day แต่ H4 H1 อาจจะมี ก็กดตัวลงมาเด้งแถวๆนี้แล้วก็ดึงไส้กลับ ถูกไหมครับ นี่คือสิ่งที่กราฟมันสามารถทำได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นพยายามที่จะศึกษาให้ลึกขึ้น พยายามที่จะดูหลาย ๆ time frame ถ้าเป็นไปได้นะครับ จดไว้เลย จดไว้เลยแต่ละวันที่ดูใน time frame day อย่าง time frame week ทำอะไร ยกตัวขึ้นชนต้านแล้วดึงไส้กลับแล้ว โอเค จดไว้ time frame day เพราะว่าถ้าเราจำไม่ได้ถูกไหมครับว่ากราฟทำอะไรไว้แล้วบ้าง เราก็จะไปสับสนใน time frame ที่เล็กลงเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราจะออกออเดอร์ผิด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปจดแล้ว time frame week อ่ะยกตัวขึ้นชนต้านแล้วอย่างสมมติว่าอย่างเงี้ย Wick ได้ยกตัวขึ้นชนต้านแล้วเคลียร์ volume ฝั่ง sell แล้วตอนนี้ดึงไส้กลับมาอยู่ต่ำกว่าต้านโอเคจดไว้ Time frame day ทำอะไรอ่ะ Time frame day หลังจากที่ได้มีการยกตัวขึ้นชนต้านสำเร็จถูกไหมครับเราก็คิดว่าอาจจะขึ้นต่อแต่มันยังไม่ได้ขึ้นต่อเพราะว่าอะไรครับมันดึงมันกดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy แล้วก็ปิดเป็นแท่งแดงเพราะฉะนั้นแปลว่า price action กลับตัวฝั่ง sell สร้างแล้ว ถึงจะไม่สำเร็จเพราะมีไส้มาขวางแต่มันก็จะสมบูรณ์ได้แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้เราจดไว้ แล้วเสร็จปุ๊บเปิดแท่งใหม่มาวันนี้โอ้ได้มีการยกตัวขึ้นทำไส้แล้ว แต่ไม่ยกตัวขึ้นไปชนต้าน โอเคแปลว่า time frame day อาจจะแค่ยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell ทำไส้เล็กน้อยแล้วเดี๋ยวอาจจะกดตัวลงต่อเราก็จดไว้นี่คือใน time frame day เห็นไหมครับแล้วมันมีสิทธิ์ที่จะลงต่อถึงไหนอ่ะเราก็คร่าวๆไว้เลยอาจจะถึงไส้นี้ก็ได้อ่ะถ้าไส้นี้ก็ประมาณ 3,000 จุดนะ อาจจะกดตัวลงมาเกือบถึงแนวรับแต่ไม่ชนแนวรับก็ตีไว้เลยสัก 3 3308 ก็ได้ 3309 ก็ได้อาจจะกดตัวลงมาแต่ไม่ชนแนวรับ เราก็ตีไว้ตรงนี้อาจจะถึงเราจะเก็บกำไรได้ไหมถ้าเราจะ sell นี่คือ time frame day เห็นไหม นี่คือการที่เราคาดคะเนแล้วเราคาดหวังว่ามันจะเกิดขึ้น แล้วถ้าเกิดว่าเราดูใน time frame day อ้าวแล้วถ้าเกิดว่ามันชนรับล่ะเราจะไปหา buy ที่ไหนเราควร buy ที่แถวนี้ไหมไม่ควรครับเพราะอะไรครับตรงนี้เป็นกลุ่มแนวรับที่มันมีอยู่เยอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้ามันชนแล้วมันก็จะทุบแรงเพราะฉะนั้นเรารอไป buy ที่ไหนรอไป buy ที่ไส้ต่ำกว่าแนวรับสำคัญนี้ซึ่งเป็นไส้นี้ก็ได้หรือไส้นี้ก็ได้นี่คือ buy limit นี่คือ buy limit เพราะอะไรครับ มันตรงกับเงื่อนไขตรงที่ว่ามันอยู่ในกรอบล่างของสามเหลี่ยมเห็นไหมครับ มันอยู่ในกรอบล่างของสามเหลี่ยมแล้วอยู่ต่ำกว่าแนวรับสำคัญเพราะฉะนั้นก็คือเป็นการที่กดตัวลงมาอาจจะกดตัวลงมาชนรับผ่านไส้ทำ low เห็นไหมแต่ไม่ถึงอีกรับ แล้วเรา buy ถ้ามันดึงไส้กลับหรือมันปิดแท่งเทียนก็ได้แล้วมันสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ยกตัวขึ้นชนต้านไม้ buy เราก็จะปลอดภัย เห็นไหมมันได้ทั้งสองเงื่อนไขคือดึงไส้กลับก็ได้ไม้ buy เราก็ปลอดภัยรอเก็บกำไรได้เลยกับมันกดตัวลงมาต่ำกว่าไส้แล้วมันมาสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy แถวๆนี้จากนั้นยกตัวขึ้นชนต้าน แต่ถ้ามันยกตัวขึ้นไม่ชนต้านเราก็แค่ปิดไม้ buy แต่ถ้ายกตัวขึ้นชนต้านแล้วปิดเหนือต้านได้ไม้ buy เราก็ถือได้ เห็นไหมครับนี่คือเงื่อนไขอันนี้คือ time frame day สมมติว่าเราจดไว้แล้วสร้าง price action กลับตัวแล้วนะยกตัวขึ้นทำไส้แล้วนะกดตัวลงทำไส้แล้วโอเคตอนนี้เล่นไม่ได้เพราะว่ามันไปไหนก็ไม่รู้มันจะไปไหนต่อไม่รู้ เพราะมันทำไส้สองฝั่งแล้วเห็นไหม ทีนี้เราไปดูใน time frame H4 time frame H4 หลังจากที่ได้มีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell เห็นไหม day เล่นไม่ได้ก็จริงแต่ H4 ตั้งแต่มีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell แล้วยกตัวขึ้นทำไส้แต่ไม่ถึงต้านไม่ล่อ sell เพิ่มเราก็สามารถที่จะ sell ได้ได้ไหมครับจาก high ไส้เนี้ยจาก high ไส้เนี้ย3378กดตัวลงมาถึง low ไส้เนี้ยถ้าใครสามารถถือได้นานขนาดนั้นนะกดตัวลงมาถึง low ไส้เนี้ย3332นี่กำไรประมาณ 4,000 จุดแล้ว 4,000 กว่าจุดด้วยเห็นไหมครับนี่คือเหตุผลที่ทำไมผมถึงเน้นย้ำว่า เราต้องดูกราฟให้ออกในหลายๆ time frame แล้วเรารู้ว่ามันจะกดตัวลงมาได้ถึงไหนนี่คือความสำคัญเพราะว่าการดูความสอดคล้องของกราฟมันจะทำให้เรารู้ว่า จุดเก็บกำไรเราอ่ะอยู่ตรงไหนได้บ้าง ใช่อยู่บางครั้งการที่จะถือ 3,000 จุด 4,000 จุดมันเสี่ยง แต่ถ้าคุณได้คำเดียว 4,000 จุดวันนั้นคุณไม่ต้องทำงานแล้วก็ได้ถูกไหมครับ คุณไม่ต้องเปิดไม้เพิ่มแล้วก็ได้แต่ถ้ามันมีจังหวะให้เปิดอีกคุณเปิดอีกคุณได้กำไรอีกนั่นก็คือโบนัสของคุณแต่ถ้าเกิดว่าภายในไม้เดียวคุณได้แล้ว 3,000 จุด คุณเอาแม่นๆเลยชัวร์ๆเลยการกลับตัวเสร็จปุ๊บยกตัวขึ้นเคลียร์คุณ sell กดตัวลงเคลียร์คุณ buy แล้วมันวิ่งไปเลย 4,000 จุดแล้วคุณเก็บ นั่นนะคือคุณถ้าสมมติว่าเป้าของคุณคือ 10,000 จุดต่อเดือนเนี่ยคุณได้ครึ่งหนึ่งของเป้าแล้วภายในแค่วันเดียวก็ได้ ภายในแค่3วันคุณก็ได้เป้าแล้ว เห็นไหมครับ หรือว่าถ้าคุณเป้าของคุณคือ 2,000 จุดต่อวันคุณได้แล้ว2วันคุณไม่ต้องทำงานแล้ว2วันก็ได้เห็นไหมครับ นี่คือความสำคัญของการที่ดูกราฟให้ละเอียดแล้วดูให้สอดคล้องกันให้ได้แล้วคุณจะมีความแม่นยำในการเล่นตลอดเวลา มันไม่ผิดนะครับที่เราจะเข้าออเดอร์ผิดเพราะว่าเรามีสิทธิ์ที่จะโดนลากได้ตลอดเวลาเพราะว่าจุดเรามันไม่สามารถที่จะแม่นได้ 100% แต่จุดที่เราเข้าจะต้องเป็นไม้ที่เราคาดการณ์แล้วว่ามันจะต้องเป็นไม้ที่ปลอดภัยที่สุดเท่าที่เราหามาได้แล้ว แล้วเวลาเราได้ปุ๊บต่อให้โดนลากเราก็ไม่กลัวเพราะว่าไม้นี้เรารู้ว่าเรากลับมาแก้ได้แน่นอน นะครับอันนี้คือความสำคัญ แล้วเห็นไหมครับใครที่ไล่ไม้ sell จากข้างบนเนี่ยพอมันปิดเป็นแท่งเขียวอะ แล้วมันกดตัวลงมาเมื่อกี้ปิดก็ได้ครับกำไรก็ 2,000 กว่าจุดเหมือนกันเพราะอะไรครับเราเห็นแล้วว่ามันสร้าง price action กลับตัวแล้ว ต่อให้มันจะไม่สำเร็จเพราะมันปิดมันยังมีไส้อยู่แต่เรารู้ว่ามันสร้าง price action กลับตัวแปลว่ามันก็มีสิทธิ์ที่จะกลับขึ้นมาใหม่อีกรอบให้เราได้ sell อีกรอบเราก็แค่ปิดไม้ sell ทิ้งแล้วเดี๋ยวมันมีสิทธิ์ที่จะยกตัวขึ้นมาเราก็หาจังหวะ sell อีก เห็นไหมครับนี่คือวิธีการเล่น ถูกไหม แล้วถ้ามันทุบตัวลงล่ะชนรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับแล้วก็ buy ที่ไส้นี้ไงครับเห็นไหมนี่คือสำหรับ time frame H4 ใช่อยู่มันอาจจะเป็นกรอบบนของสามเหลี่ยม แต่พอเราดูในเงื่อนไขของ H4 โอเคแล้วมันสามารถที่จะ long buy ได้ถ้าเกิดกดตัวลงมาชนรับก็แค่ยอมที่จะปิด แต่เราต้องรู้ว่านี่คือกรอบบนของสามเหลี่ยมมันมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาหาตรงกลางอีกรอบเพราะฉะนั้นพอเรา buy เราก็ต้องรู้ว่าเราอยู่ในความเสี่ยงนะ เราอยู่ในพื้นฐานความเสี่ยงของอะไรบ้าง พอเรารู้เราก็จะเสี่ยงน้อยลงถูกไหมครับเพราะเรารู้แล้วโอเคถ้าเรา buy ที่ตรงนี้หรือเรา buy ที่ตรงนี้หรือเรา buy ที่ไส้นี้ถ้ามันกดตัวลงต่อเราอาจจะต้องยอม cut หรืออาจจะต้องหาจังหวะที่จะเป็นหาไม้ใหม่ หาไม้ buy ใหม่ที่ดีกว่าเดิมเพื่อมา cut เราไม่ติดอะไรเราไม่กลัว เห็นไหมครับ นี่คือวิธีการเล่นที่ถูกต้องและปลอดภัยแล้วจะ save คุณได้มากที่สุดเท่าที่มันจะทำได้เลย เพราะฉะนั้นเวลาเล่นอย่าไปกลัว ไม่ต้องไปกลัวอะไรครับแต่แค่ต้องรู้ว่า เราจะต้องไม่ถูกลากโดยที่มันไม่ใช่เหตุเราต้องรู้ว่าเราจะต้องไม่ถูกลากโดยที่มันไม่ใช่ไม้ที่เราตั้งใจที่จะทำ ถ้าไม้นั้นไม่ได้เกิดจากการวิเคราะห์อย่างละเอียดถี่ถ้วนแปลว่าไม้นั้นผิด นะครับ ผมไม่ต้องกลัวหรอกครับผมเคยพูดอยู่ครั้งหนึ่งแล้วไม่ต้องกลัวไม่ได้ไม้ครับแต่กลัวว่าเวลาได้ไม้แล้วโดนลากแล้วจะแก้ปัญหาไม่ได้อันนี้คือสิ่งที่คุณต้องกลัวเพราะหลายๆคนเวลาได้ไม้แล้วคิดว่ามันดีแล้วปล่อยบางครั้งโดนลากไปในจุดที่มันแบบมันกลับมาแก้ไม่ได้แน่นอนอ่ะคุณจะเครียดมากๆแล้วประสาทคุณจะเสียสุขภาพจิตคุณจะเสียเนี่ยจะเล่นยาก เพราะฉะนั้นเวลากลัวอย่าไปกลัวไม่ได้ไม้นะครับยังไงมันก็จะมีจังหวะให้มันหาไม้ได้แน่นอนไม่ต้องกลัว แต่ให้กลัวว่าเวลาได้ไม้แล้วโดนลากแล้วจะกลับมาแก้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นกลัวไม้ที่เป็นปัญหามากกว่า อย่าไปกลัวไม่ได้ไม้ มันต้องได้ไม้ในจุดใดจุดหนึ่งที่ดี มันต้องได้ไม้จากจุดกลับตัวที่ดีสักครั้งหนึ่งหรือต่อให้มันสร้างจุดกลับตัวแล้วมันบินอย่างเดียวมันไม่กลับมาเคลียร์ รู้ไว้ว่าถ้าจุดกลับตัวที่มันสร้างแล้วแล้วมันบินอย่างต่อเนื่องมันไม่กลับมาเคลียร์เดี๋ยวมันจะต้องกลับมาเคลียร์ ไม่วันใดก็วันหนึ่งเห็นไหมครับจุดกลับตัวอย่างเงี้ย มันเคลียร์น้อยน้อยน้อยเดียวแล้วมันก็บินขึ้นไปใช่ไหมเดี๋ยวมันจะต้องมีวันหนึ่งที่มันต้องกลับมาเคลียร์เพราะฉะนั้นจังหวะนั้นคุณก็ค่อย buy ก็ยังไม่ติดอะไร ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพยายามอย่าโดนล่อ buy ล่อ sell นะครับอย่ากลัวไม่ได้ไม้แต่จงกลัวไม่ได้จงกลัวว่าได้ไม้แล้วโดนลากแล้วจะแก้กลับมาแก้ปัญหาไม่ได้ไอเนี้ยให้กลัวมากที่สุดเท่าที่จะกลัวได้เลย นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะมีไม้ที่ผิดพลาดแต่กลัวว่าไม้นั้นคุณจะกลับมาแก้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาคุณออกไม้คุณต้องออกไม้โดยที่คุณคำนึงแล้วว่าไม้เนี่ยแก้ได้ ถ้าคุณคำนึงไว้ก่อนว่าไม้เนี่ยแก้ได้ไม่ต้องกลัวออกไปเลย ถูกไหมครับก็เหมือนกันถ้าตอนที่ผมบอกว่าถ้าจะ sell อย่างน้อยสุดอ่ะก็ต้อง sell โดยที่เลยต้านผ่านไส้นี้ ตอนนี้อาจจะกลับมาแก้ไม้ sell นี้ได้แล้วแต่ถ้าใครโดนล่อ sell มาตั้งแต่ข้างล่างเห็นไหมครับแก้ไม้ไม่ได้เลยทุกวันนี้ก็ยังแก้ไม้ไม่ได้ แต่ถ้าใคร sell โดยที่ตามเงื่อนไขคือเลยต้านสำคัญผ่านไส้ แล้วคุณ sell ที่ไส้นี้ ตอนนี้มันกลับมาแก้ได้แล้วเห็นไหมครับมันกดตัวลงมาให้คุณได้ปิดไม้ sell แล้วปิดเนี่ยขาดทุนแค่ไม่กี่เหรียญเอง เห็นไหมครับเนี่ยแหละคือเหตุผลที่เวลาเปิดไม้เปิดโดยที่คำนึงว่ามันจะต้องกลับมาเคลียร์ที่ตรงนี้แล้วเราจะได้ปิดไม้ที่ตรงนี้ ไม่ใช่เปิดตรงไหนก็ได้ไม่ใช่อยากเปิดตรงไหนก็เปิดอยากโดนล่อ sell ตรงไหนก็โดนไม่เอานะครับแบบนั้นอันตราย เนาะ วันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้นะครับก็เล่นอย่างปลอดภัยอย่างระมัดระวัง นะครับ ขอให้ทุกไม้เกิดจากความคิดและกลั่นกรองมาแล้วว่าไม้นั้นเกิดจากความที่ มันจะต้องแก้ได้ถ้าเป็นไม้ที่ดีก็จะเป็นไม้ที่ดีไปเลยแต่ถ้าเป็นไม้ที่ไม่ดีแปลว่ามันจะต้องกลับมาให้เราแก้ นี่แหละคือเหตุผลที่เราจะเปิดทุกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้นะครับอาจจะพูดแรงไปนิดนึง แต่นี่คือความจริงใจที่ผมมีให้แล้วผมบอก ตรงๆเลยว่านี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำเราจะต้องเผชิญ เพื่อที่จะให้เราปลอดภัยเราจะต้องทำในทุกสิ่งที่มันจะทำให้เราปลอดภัยนะครับสำหรับวันนี้ ก็มีเท่านี้จริงๆแล้วนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามแล้วฝากคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมที่จะทำคลิปดีๆอย่างนี้ ต่อๆไปนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ